นิทานอีสป101 สอนหนูน้อยให้เป็นคนดี ตอนหมีกับผึ้ง หมีตัวหนึ่งกำลังหิวโซมาก มันบังเอิญเดินไปเห็นรังผึ้งขนาดใหญ่ที่ส่งกลิ่นหอมหวานอบอวลไปทั่ว จึงดึงรังผึ้งลงมาและดูดกินน้ำผึ้งอย่างเอร็ดอร่อย ทันใดนั้นฝูงผึ้งจึงแตกรังและพากันรุมเข้าต่อยหมีทันที แต่เหล็กในของพวกมันไม่สามารถทำอันตรายหมีให้เจ็บปวดได้เลยแม้แต่น้อย เพราะขนของมันทั้งหนาและฟู ฝูงผึ้งจึงปรึกษาหารือกันเพื่อหาทางเอาชนะหมีให้จนได้ จนในที่สุดผึ้งตัวหนึ่งก็พูดขึ้นว่า พวกเรา พวกเรา เราต้องต่อยมันที่ใบหน้ายังไงล่ะ ผึ้งทั้งฝูงต่างเห็นดีด้วย จึงรวมพลังกันบินเข้าไปรุมต่อยที่ใบหน้าของหมี หมีจึงร้องลั่นด้วยความเจ็บปวด และต้องวิ่งหนีเข้าป่าไปในที่สุด นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า การใช้ปัญญาในการแก้ไขปัญหาทำให้สามารถเอาชนะผู้ที่แข็งแกร่งกว่าได้